สวัสดีครับ FC และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับเรื่องของขี้ผึ้งนะครับขี้ผึ้งทาไม้ครับ ซึ่งมีโฆษณาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้แล้วก็ต่างประเทศก็นิยมใช้นะครับ แต่ว่าเขาใช้งานประเภทไหนและคุณสมบัติอย่างไรนะครับ ดีไม่ดีอย่างไรเกินเลยไหมเวอร์ไหมเดี๋ยวเรามาดู อ่าการทำงานของตัวขี้ผึ้งนี้เลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองวิธีการใช้งานของขี้ผึ้งก่อนนะครับ ก็ใช้เศษผ้าหรือจะเป็นฟองน้ำก็ได้นะครับ จุ่มลงไปบนขี้ผึ้งนะครับ อันนี้เป็นไม้สนสีดานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเช็ดมาแค่นี้ก่อนครึ่งหนึ่งก่อน เมื่อเช็ดแล้วเราก็จะได้แบบนี้ครับ ก็คือคุณสมบัติของมันเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะให้แบบว่าเงาแบบสะท้อน เหมือน เขาเรียกว่ายูริเทนเงาหรือ พวกไฮกอสเหมือนที่เขาโฆษณาได้ขนาดนั้นเลยนะครับ มันไม่ได้เงาถึงขนาดนั้น แต่ว่ามัน ก็ยังมีความมันนะครับ ความมันอยู่บ้างนะครับ แล้วก็สีไม้ก็จะเข้มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของขี้ผึ้ง ที่บอกว่าการรอยขีดข่วนนั้นจริงๆแล้วคุณสมบัติมันไม่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่เป็นตัวเคลือบ มันเป็นตัวที่แบบเหมือนเขาเอามาชโลมหน้าไม้นะครับ เพื่อที่จะให้โชว์ลายไม้เกิดความสวยงามนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการเชื้อรานี่ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะครับ เหมือนในที่โฆษณาที่เขาพูดกันไว้นะครับ ก็คือ ถ้าเราทำงานที่ไม่มากนัก งานชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างทีพวกด้ามค้อน หรือ เป็นมือจับอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะใช้ผมก็ว่าก็ตอบโจทย์ดี เพราะว่ามันก็สะดวกเพราะนั้นเราจะนิยมเห็นอ่าฝรั่งเขาจะนิยมใช้ขี้ผึ้งทา เพราะเขาว่าถ้างานชิ้นเล็กๆถ้ามานั่งพ่นนั่งเคลือบมันก็ยุ่งยากเรื่องมากนะครับเขาก็จะใช้ขี้ผึ้งเช็ดเอาเลยนะครับ ถ้าถ้าเป็นไม้ อันนี้เป็นไม้มะค่านะครับ ถ้าเป็นไม้จริงแบบเนี้ยผมว่าน่าจะ ตอบโจทย์ได้ดีดีกว่าด้วยนะครับ ก็คือมันก็จะ อันนี้ครับ พอทาไปมันก็จะมี ความชุ่มชื่นของเนื้อไม้นะครับ อืมนะครับมันก็จะเงางามสวยนะครับ ไม่ไม่ไม่ถึงกับว่าเงาสะท้อนนะครับ อันนี้ อ่าพอเราถูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความมัน ขอใช้คำว่ามันดีกว่านะครับ ความมันนะครับ อันนี้ผมก็เอามาใช้ทาตัวปากกาจับไม้เหมือนกันก็อันนี้ก็เป็นไม้ตัวเดียวกันนะครับไม้ตัวเดียวกับตัวนี้ คราวนี้ เราลองมาดูเรื่องของ ทีคออยล์ดูนะครับ ว่า ทีคออยล์เนี่ย จะได้ประมาณไหนนะครับ ทีคออยล์จริงๆแล้วต้องใช้ทานะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดู ผมจะจุ่ม จุ่มผ้าแล้วก็เช็ดให้ดูนะครับ เช็ดใกล้ๆกันเลยชนกันเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสีไม้เนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นมาเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเหมือนลักษณะการที่โดนน้ำนั่นเอง ทีคออยล์จะมีคุณสมบัติแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไม้เพื่อรักษาเนื้อไม้ด้วยแต่ขี้ผึ้งนี่จะอยู่เพียงผิวหน้านะครับ เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเลือกใช้งานให้ถูกประเภทด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องการรักษาเนื้อไม้หรือว่าอยู่กลางแดดแล้วเราไปใช้ขี้ผึ้งงั้นก็ไม่ได้ขี้ผึ้งก็จะต้องอยู่อยู่ภายในด้วยนะครับเพราะว่าพวกนี้โดนความร้อนก็จะจะเหลวนะครับ อ่าอันนี้สีก็ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าขี้ผึ้งจะไม่มีกลิ่นนะครับ ทีคออยล์จะมีกลิ่นกลิ่นบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเนี่ยการแห้งเนี่ยตัวทีคออยล์เนี่ยเวลาแห้งเนี่ยจะแห้งกระด้างกว่าขี้ผึ้งเพราะขี้ผึ้งเนี่ยเวลาที่เราถูไปเนี่ยมันก็ยังมีความความมัน ความมันอยู่บนผิวหน้า แต่ระยะยาวความคงทนมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับทีคออยล์ก็จะเป็นคุณสมบัติที่เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็เลือกครับเลือกให้ถูกต้องกับการใช้งานของเราถ้างานที่เราไม่ได้ ใช้เขาเรียกว่าสมบุกสมบันหรือว่าต้องรับแรงกระแทกอะไรหรือว่า อ่า ที่ต้องการโดนแดดหรืออะไรเราก็นิดๆหน่อยๆเงี้ยผมว่าขี้ผึ้งก็ตอบโจทย์ดีนะครับก็ทำงานเล็กๆน้อยๆได้ดี เนี่ยอย่างเราทำไม้มาท่อนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นบ้านเลขที่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเราไปพ่นเราไปอะไรมันก็จะเสียเวลานะครับเคลือบอะไรถ้าเรามาใช้ขี้ผึ้งมันก็จะสะดวกไวขึ้นนะครับ แต่อย่าไปหวังว่า มันจะเหมือนกับโฆษณาที่เขาโฆษณาครับอันนั้นก็ผมว่ามันเวอร์เกินไปนะครับ ที่เห็นนะครับก็ว่าเราก็มีอยู่สองสามยี่ห้อแล้วก็เป็นสินค้า จากจีนนะครับอาจจะเอาเข้ามาแล้วก็มาติดฉลาก นะครับใหม่นะครับ ก็ขายกันบางก็ต้องดูราคาหลายๆที่นะครับเพราะว่าราคาจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อแปดสิบห้านะครับบางเพจนี่ขายกันเกือบสามร้อยเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมยังไงก็ฝากกด ติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม